เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางของพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่ง ขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราเนี่ยให้ว่างๆว่างเปล่าจากความคิดทั้งหลายนะ แล้วก็มาสมมุติ ว่าภายใน ร่างกายของเรานี้นะ ปราศจาก อวัยวะภายใน สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้กลมกลวง โล่งๆเป็นโพรงภายใน เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส หรือเหมือนกับลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไปเนี่ย เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็นำใจของเรานั่นแหละ มาหยุดนิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ที่จำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเรานะ จะสูงจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะได้เล็กเท่ากับปลายเข็ม ให้เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ ตรงนี้เราจะ ก็เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราจะเห็นชัด ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิท เพราะฉะนั้นในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราก็เอาใจไว้ในกลางท้องเท่านั้นแหละ ประมาณนั้น ซึ่ง บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับฐานที่เจ็ด อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง แต่ก็อย่าไปกังวลใจกัน ว่าประมาณนั้นอยู่ในกลางท้อง แต่เราก็ต้องรู้จักว่าฐานที่เจ็ดอยู่ตรงไหน เพราะฐานที่เจ็ดนี้นะเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติ เรามีวัตถุประสงค์ หลักๆก็คือ ทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ให้พ้นจากทุกข์ คือทำพระนิพพานให้แจ้งอันนี้เป็นหลัก อย่างน้อยก็แสวงบุญสร้างบารมี เพื่อให้บารมีของเราเต็มเปี่ยม นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต เราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ เราก็จะต้อง ทำความเข้าใจว่า พระนิพพานนั้นอยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัว เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาใจของเรานะกลับมาไว้ในตัว โดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เราจะต้องเอาใจเนี่ยมาหยุดมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ให้ได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตาม เพราะนี่คือวิชาชีวิต คือกรณียกิจกิจที่ เราจะต้องทำ หรือเป็นงานที่แท้จริงของเรา นอกนั้นเป็นงานแค่ มีความสำคัญระดับรองลงมา คืองานที่เราจะต้อง ไปทำมาหากินทำมาค้าขาย เพื่อหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงสังขาร หล่อเลี้ยงชีวิต มีชีวิตอยู่ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แต่เราจะไปนิพพานได้นั้นน่ะ จะต้องไปด้วย พระรัตนตรัยในตัวนะ เราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะ ถึงสังฆรัตนะ สามอย่างนี้ภายในตัวของเรา นอกเหนือจากรัตนะภายนอก ภายในนี่แหละสำคัญ แต่ว่าเกื้อกูลกันระหว่างภายนอกกับภายใน เราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ พุทธรัตนะก็คือ พระแก้วใสๆรัตนะก็แปลว่าแก้ว หรือเป็นหินที่มีค่าใครได้ มาครอบครองก็จะปลื้มใจ เหมือนเพชรนิลจินดา จะต้อง เข้าถึงตรงนี้ ถึงพุทธรัตนะ คือท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย กายท่านจะใสเป็นแก้วเป็นเพชร หรือยิ่งกว่านั้น ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อมบนพระเศียร ซึ่งตั้งอยู่ในกายมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ อยู่ในอริยบทของ การเจริญสมาธิภาวนา อริยบทเดียว เพราะว่าไม่ต้องทำกิจเหมือนมนุษย์ ไม่มีปวดไม่มีเมื่อย ไม่ต้องขับถ่ายไม่ต้องพักผ่อนนอนหลับอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น มีแต่กิจของผู้รู้ ท่านจะเป็นคลังแห่งความรู้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ เป็นแหล่งแห่งความสุข แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพที่มีมีประมาณ ท่านจะประกอบไปด้วยจักขุญาณปัญญาวิชาและก็แสงสว่าง ประชุมรวมกัน ก่อเกิดได้ธรรมทั้งก้อนถึงเรียกว่ากายธรรมหรือธรรมกายนะ นั่นแหละเราก็ต้องเข้าถึงพุทธรัตนะตรงนี้ ธรรมรัตนะ จะเป็นดวงธรรมใสๆ ใสเป็นแก้วเป็นเพชรเหมือนกันนะ กลมรอบตัว อยู่ภายใน และความรู้จะบรรจุอยู่ตรงนั้นแหละ สังฆรัตนะก็คือธรรมกายละเอียด หรือกายละเอียดของพระธรรมกายจะรักษา ธรรมรัตนะเอาไว้ สามอย่างนี้อยู่ในตัวของเรา เราเข้าถึงตรงนี้ได้จึงจะไปนิพพานได้ ไปสู่อายตนะนิพพาน ทีนี้จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามได้นั่นน่ะ จะต้องเริ่มต้น นำใจมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจหยุดนิ่งนิ่ง ใจจะหยุดนิ่งได้ก็จะต้อง มีหลักยึดของใจ คือบริกรรมมณีมิตร เป็นภาพทางใจ ที่ เราจะต้อง สร้างมันขึ้นมา กำหนดขึ้นมา จะเป็นดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ จะเป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆ ถ้าพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะแนะนำให้กำหนด เป็นดวงใสๆท่านใช้คำว่าเครื่องหมายที่ใสสะอาด ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตา ทีนี้บางคนไม่เคยสังเกตแก้วตา ของตัวเราหรือของคนอื่นก็นะ ก็จำง่ายๆเวลานึกเอา เพชรสักเม็ดหนึ่ง โคตรเพชรใหญ่ๆแต่ไม่ใช่เจรไนเป็นเหลี่ยม จะกลมรอบตัว ใสๆนึกถึงความใสของเพชรที่ต้องแสง แต่ว่ากลมรอบตัวนั่นแหละ เป็นบริกรรมนิมิตคือที่ยึดที่เกาะของใจเรา แทนการนึกถึงคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานเป็นต้น แล้วก็ต้องมานึกอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วย หรือจะนึกเป็นพระแก้วใสก็ได้องค์พระ พระพุทธรูปที่เรากราบไหว้บูชา ที่ท่านด้วยวัสดุต่างๆ จะเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนก็ได้ แต่องค์พระที่กำหนดนี้เนี่ย ยัง มีลักษณะมหาบุรุษไม่ครบ หรือบางทีก็ไม่มี ก็แล้วแต่ช่างเขาจะจินตนาการ ปั้นกันไปยังไงหล่อออกมายังไง แต่ก็ใช้ได้ ใช้เป็นบริกรรมนิมิตได้ ทีนี้การนึกถึง บริกรรมนิมิตดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆเนี่ย เราต้องนึกให้เป็น คืออย่าไปเค้นภาพ หลับตาแล้วเราจะไปเค้นภาพให้มันเห็นชัดได้ดังใจนั่นแหละ เหมือนเราลืมตาเห็นนั่นมันคงไม่ได้ แล้วถ้าขืนทำอย่างนั้นมันจะปวดศีรษะ มันเกร็งมันตึงมันเครียด แล้วมันก็ ทำให้เราเบื่อท้อใจ พอเลิกนั่งสมาธิก็เหนื่อย เพราะการเห็นภาพทางใจนั้นน่ะมันจะแตกต่างจากการเห็น ภาพด้วยมังสะจักษุหรือตาเนื้อ มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเห็นเลย มันก็คือมโนภาพที่เรานึกถึง เหมือนอย่างเรานึกถึงขันล้างหน้า แปรงสีฟันยาสีฟัน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ดอกบัวดอกกุหลาบ ของที่เรารักอะไรอย่างนั้น อันไหนสิ่งไหนเราคุ้นเคยมากมันก็ นึกได้ชัด สิ่งไหนเราไม่คุ้นมันก็ไม่ค่อยจะชัด เพราะมันเป็นมโนภาพทางใจ ที่เรียกว่าบริกรรมนิมิต ซึ่ง การนึกถึงดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ใช้ทำนองนั้นแหละคือนึกธรรมดานั่นแหละ อย่างนึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์เห็นไหมจ๊ะ เราก็นึกธรรมดา ซึ่งมันก็เป็นภาพทางใจแต่มันไม่ชัดเจนหรอก บางคนชัดเจนมากบางคนชัดเจนน้อย ตรงนี้แหละที่ ถ้าหากเราทำความเข้าใจได้และก็ทำเป็น เดี๋ยวใจมันจะหยุดนิ่งขึ้นมา เพราะอยู่อารมณ์เดียวมีอารมณ์เดียว แต่ในการนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสๆก็ในทำนองเดียวกัน คือเราก็ต้องใจเย็นค่อยๆค่อยๆนึก นึกเท่าที่เรานึกได้ นึกแล้วเรายังรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลาย ระบบประสาทกล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย ไม่เกร็งไม่ตึง อย่างนั้นถูกวิธี แล้วก็ต้องทำใจเย็นๆอย่าไปรำคาญหรือ ที่เรา นึกไม่ชัดเห็นไม่ชัดอย่าไปรำคาญ และอย่าไปฮึดฮัด ว่าแหมเรานึกอะไรก็นึกได้ชัดทำไมมันนึกอย่างนี้มันไม่ชัด นึกเท่าที่นึกได้ นึกได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น สมมติเรานึกถึงดวงเนี่ย กลมๆบางทีมันจะบูดมั่งเบี้ยวมั่ง ช่างมัน ให้มีภาพอยู่ในท้องก็แล้วกัน องค์พระเหมือนกันบางทีก็ เห็นตั้งแต่เศียรมั่ง แขนขามืออะไรก็ดูไป เพื่อต้องการให้ใจอยู่กับตัว และก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ภาวนาในใจ อย่างสบายสบาย ภาวนาว่าสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนานะ อยากอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับหลักให้ได้ว่า วัตถุประสงค์ของการทำอย่างนี้ ต้องการให้ใจเนี่ยมาอยู่กับตัว อยู่ในกลางท้อง อยู่ตรงบริเวณฐานที่เจ็ด เพื่อให้หยุด ให้นิ่ง พออยู่นานๆจนกระทั่งมันหยุดมันนิ่งๆ นี่คือวัตถุประสงค์ของเรา จับหลักตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และไปสู่อายตนะนิพพาน หยุดใจเนี่ยเป็นตัวสำเร็จ และพูดสั้นๆว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ หมายเอาหยุดใจ ดังนั้นน่ะเราก็ค่อยๆประคองใจหยุดนิ่ง อย่ากดลูกในตาลงไปดูเพราะตาเนื้อมันเห็นไม่ได้ แล้วถ้าเกิด เรากดลงไปแล้วมันตึงก็ รีบลืมตา แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายร่างกายจิตใจ พอรู้สึกสบายก็เริ่มต้นกันใหม่ หยุดใจนิ่งๆ หรือเรา จะวางใจนิ่งเฉยๆ โดยไม่นึกภาพดวงแก้วหรือองค์พระก็ยังได้ ถ้าเรามั่นใจว่าเรามันเวลาทำอย่างนี้แล้วใจไม่ฟุ้ง รู้สึกสงบดี ก็ให้ทำอย่างนี้นะลูกนะ ก็หยุดนิ่งเฉยๆ ทำความรู้สึก ว่าใจอยู่ในกลางท้อง แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลย อย่างสบายสบาย อย่าทิ้งคำนี้นะลูกนะ ให้มีสติกับสบายเนี่ย ควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอ สติสบายนิ่งๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมีความมืดให้ดู ก็จงอยู่กับความมืดนั้น ด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่น ไม่ทุกข์ใจ มีแสงสว่างให้ดูก็อย่าไปตื่นเต้น ก็ดูไปเรื่อยๆมีอะไรให้ดูเราก็ดูไป ตรงนี้ต้องจำนะลูกนะ ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะ มันทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้มันถูกหรือว่ามันผิด เราคิดไปเองแล้วมันเกิดขึ้นจริง ให้นั่งแบบ เด็กๆที่ innocent คือไม่มีความคิดอะไรมากมาย ทำเฉยๆนิ่งๆเพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหรือกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ อย่างสบาย นี่คือวัตถุประสงค์ แล้วทีนี้พอเราภาวนาไปฝึกใจไปเรื่อยๆมันอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้น กับร่างกายของเรานะ คือ ตัวมันจะพองมั่ง ตัวขยายบ้าง ตัวยืดสูงขึ้นไปมั่ง ขยายออกไปทางกว้างมั่ง หรือตัวยุบลงไปมั่ง ตัวโยกมั่งตัวโคลงมั่ง ตัวเบามั่ง ตัวลอยมั่ง หรือหล่นลงไปเหมือนตกจากที่สูงลงไปมั่ง หรืออะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ ให้ทำเฉยๆ ทุกๆประสบการณ์ ให้ทำเฉยๆทำใจหลวมๆเหมือนสวมเสื้อผ้าหลวมๆให้ผ่อนคลายแล้วก็ทำใจสบายๆนิ่งๆเฉยๆอย่างนี้เรื่อยไปเลย มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ดูไป ถ้าสมมุติเราทำถูกวิธีเนี่ย ตัวมันจะไม่ทึบ ไม่แคบไม่อึดอัด จะโล่งจะโปร่งจะเบา จะสบายสบายอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน บางทีรู้สึกตัวหาย หรือหายเป็นบางส่วน มือหายเท้าหาย อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ให้เฉยๆนะลูกนะเฉยๆ อย่าลืมตา อย่าขยับตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทำเฉยๆ เฉยทุกประสบการณ์นิ่งๆ แล้วถ้ามันวูบลงไป บางคนอาจจะหวาดเสียว แต่บางคนก็ไม่หวาดเสียว ถ้าลงอย่างนุ่มนวล เคลื่อนไปอย่างนุ่มนวล แต่ถ้าพรวดพลาดก็อาจจะสะดุ้งมันก็ช่างมัน มันหวาดเสียวก็ อย่าหวาดเสียวนาน แต่ขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไร จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา จำเอาไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ เราต้องวางเฉย เป็นอุเบกขาในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ดังกล่าวหรือนอกเหนือจากนั้น หยุดกันนิ่งอย่างเดียวเฉยๆ มีความมืดให้ดู แล้วก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น มีแสงสว่างให้ดู แล้วก็ดูไป มีดวงธรรมให้ดู เป็นดวงกลมๆใสๆ แล้วก็ดูไป มีกายให้ดูก็ดูไป มีองค์พระให้ดู แล้วก็ดูไป ดูไปโดยปราศจากความคิด แค่ทำจิตให้สงบนิ่งๆ เฉยๆ อย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ทำอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจกับสิ่งที่เราทำอย่างนี้ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เป็นใจให้ลูกทุกคนผู้มีบุญ ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ขอให้ประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งตามที่ได้แนะนำมาดังกล่าว อย่างสบายๆนะลูกนะ เดี๋ยวจะสมหวังดังใจ อย่างที่เรานึกไม่ถึงทีเดียว ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะ